สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Nada Tarot ค่ะ ก็วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาทำคลิปนะคะ แรนดอมนะ เรื่องความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะ มาดูกันว่าตอนนี้คนคนนั้นที่คุณอธิษฐานจิตหรือว่านึกถึงเขาอยู่ณเวลาเนี้ยคือใครกันนะคะ มาดูพลังงานของเขากันก่อนเนาะ เก้าถ้วยนะ คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความภูมิใจ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในชีวิตของเขานะ ดูเป็นคนที่ภูมิฐาน ดูเป็นคนที่มี ครบพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบ้านบ้านนะคะ รถ หน้าที่การงานที่ดีนะคะ การเงินที่แบบร่ำรวยนะคะ แล้วก็อยู่กินแบบ มั่งมีมั่งคั่งก็ได้นะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอีโก้หน่อยๆด้วย ก็คือมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ไม่ค่อยจะง้อใครง่ายๆนะคะ แต่ว่าเขาอะง้อคุณเนาะ ต้องบอกแบบนี้ แล้วก็คนนี้โอ้ตอนนี้นอนไม่หลับมากๆเลยนะ เป็นคนที่แบบ มีความวิตกกังวลอะแล้วก็เครียดมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวกับคุณอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณยอมรับในตัวของเขานะ เขาโอ้โห มีความรู้สึกที่แบบ ปวดใจปวดหัวมากๆนะ เขาอาจจะมองความสัมพันธ์นี้อยู่จากที่ไกลๆก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนไกลนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนกับคุณก็ได้ เขาอยากจะมีคุณอยู่ข้างๆนะ คนคนนี้ อืม แล้วก็ The Hierophant อืม คนนี้เป็นคนที่ดีมากๆนะ เป็นคนที่ ถูกต้องอ่ะ เออ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ถูกต้อง คือ ในความถูกต้องนี้คือเป็นยังไง ก็คือเขาเป็นคนที่ดีมีศีลธรรมอ่ะ อืม เขาเป็นคนที่รักษาสัญญาด้วย คือถ้าเคยรับปากหรือคุยอะไรกับใครไว้ก็จะต้องต้องทำให้ได้ตามนั้น แล้วก็เป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะ มีความเมตตากรุณามากๆนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่จิตใจดีมากๆนะ คนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนดีจริงๆนะคะ แล้วก็ไพ่หกดาบ อืม เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยว อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่นะคะ จะต้องมีการเดินทางหรือไปโน่นไปนี่ อาจจะทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับการ import export ก็ได้นะคะ หรือว่า อาจจะทำการงานที่ เป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ แล้วก็เอ่อ ในแต่ละวันน่ะเขามีงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำคนเดียวก็จะมีลูกน้องบริวารเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เวลาได้พักผ่อนน่ะมีน้อยด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเขามาได้รักกับคุณน่ะก็ทำก็เลยทำให้ตัวของเขาค่อนข้างจะกังวล เพราะว่าเวลาของคุณกับเขาอาจจะเป็นเวลาที่ต่างกันก็ได้ด้วยนะ เขาอาจจะอยู่ในช่วงกลางวัน คุณอยู่ในช่วงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่คุณหลับอ่ะเขาก็ยังไม่ได้นอนนะคะ เขายังคงปฏิบัติหน้าที่ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความร้อนรนในใจร้อนรุ่มในใจมากๆก็ได้ว่าเขาจะทำยังไงเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ได้แบบรวดเร็วนะคะ ตอนนี้เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆนะคะ ถ้าถามความรู้สึกเขาอ่ะก็คือเขาวิตกกังวลอยู่ถึงความที่ คุณจะมีตัวเลือกทางเลือกอื่นด้วยหรือเปล่านะคะ เขาต้องการความรักนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองอะรักคุณมากๆ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะ เขาต้องการโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์นะ เขาอยากจะให้ อยากจะเปย์ อยากจะจ่ายนะ อยากจะเป็นผู้ที่ดูแลใส่ใจคุณน่ะ อืม เขามีความรัก มีความเอ็นดู มีความเมตตาคุณมากๆนะ คนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอายุที่เยอะกว่าคุณนะคะหรืออายุค่อนข้างจะมีความแตกต่างกัน ไม่น่าจะมากมายเกิน หนึ่งถึงสิบ ปีนะคะ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่เป็นโสดนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่โสดมาสักพักหนึ่งแล้ว อย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสาม ปีได้นะคะ เขากำลังมองหาคนที่จะมาคอยอยู่เคียงข้างเขา ซึ่งแน่นอนว่าคนคนนั้นก็ต้องเป็นคุณแน่นอนนะคะ เขาอยากได้พบได้เจอ อยากเดท อยากฮันนีมูน อยากที่จะไปไหนต่อไหนกับคุณ ตอนนี้เขาก็รอจังหวะเวลาและโอกาสที่จะไขว่คว้าคุณมาครอบครองให้จงได้นะคะ และในความสัมพันธ์นี้เขาค่อนข้างที่จะชัดเจนและรู้สึกกับตัวเองมากๆเลยนะว่า เออ คุณนี่แหละคือคนที่ใช่นะ คุณนี่แหละคือคนที่เขาจะต้องสู่ขอหรือตกแต่งมั่นหมายให้จงได้นะคะ เขาตั้งใจไว้แล้วค่ะ